สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันในหัวข้อกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมคืออะไรนะครับ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยเป็นกระบวนการที่นำมาใช้ในการดำเนินการ เพื่อแก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะครับ ซึ่ง ตัวกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนี้เองนะครับ จะช่วย ให้การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างมีระบบนะครับ แล้วก็เป็นลำดับขั้นตอนชัดเจน เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหรือว่าการพัฒนางานเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ภายใต้ข้อจำกัดที่มี ซึ่งตัวกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ก็สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกนะครับก็คือการออกแบบเชิงวิศวกรรมโดยใช้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะครับ กับประเภทที่ 2 ก็คือการออกแบบเชิงวิศวกรรมโดยใช้ประสบการณ์ ซึ่งกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมทั้ง 2 แบบนี้นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือ เรื่องของความน่าเชื่อถือ ความปลอดภัย และการทำซ้ำ ซึ่งการออกแบบเชิงวิศวกรรมโดยใช้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ สามารถนำมาซึ่งเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ จะได้ศึกษากันในหัวข้อนี้นะครับ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ประกอบไปด้วย ขั้นตอนทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นแรกนะครับคือขั้นระบุปัญหานะครับ เป็นการทำความเข้าใจปัญหาหรือความต้องการที่เกิดขึ้นในสังคมชุมชนนะครับ แล้วต้องการแก้ไขปัญหานั้น การระบุปัญหาเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าการแก้ปัญหานะครับ เพราะว่าการระบุปัญหาที่ดีและชัดเจนเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ มองเห็นแนวทางการค้นหาคำตอบนะครับ ซึ่งวิธีการที่จะได้ข้อความอันเป็นการระบุปัญหาเนี่ยอาจจะต้องใช้ การระดมความคิดเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหานะครับ ไม่ใช่ว่าคิดคนเดียวแล้วมาระบุปัญหาได้เลย เราอาจจะต้องใช้ข้อมูลหรือว่าการพูดคุยกันนะครับในการระบุปัญหา โดยการระบุปัญหาเนี่ยควรเขียนเป็นข้อความสั้นๆ กระชับแล้วก็ได้ใจความนะครับ เพื่อเป็น แนวทางของการแก้ปัญหาต่อไป อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา เมื่อเราตั้งประเด็นปัญหาได้แล้วนะครับ เราจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลแล้วก็แนวทางที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ ไม่ว่าจะมาจากสื่อหรือว่าแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น การสอบถามผู้รู้ การค้นคว้าจากงานวิจัยจากเอกสารต่างๆนะครับ หรือการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้อง จะศึกษาความรู้จากวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี หรือศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เคยมีการทำเอาไว้นะครับ เราจะต้องนำองค์ความรู้เหล่านี้นะครับ มารวบรวมมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่3นะครับ เป็นขั้นออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะครับ เป็นการนำทางเลือกที่ใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยมาออกแบบชิ้นงาน ซึ่งเมื่อเรารวบรวมข้อมูลจากขั้นตอนที่2มาแล้วนะครับ ข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ย จะช่วยให้เราสามารถเลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าตอบสนองความต้องการที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับ เมื่อเราได้วิธีการนั้นมาแล้วนะครับ เราก็จะ นำมาใช้ในการแก้ปัญหาออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการในการแก้ปัญหา โดยการสร้างแบบจำลองนะครับ หรือว่าโมเดลที่ช่วยให้ผู้อื่นเข้าใจได้นะครับ พร้อมคำอธิบายความสามารถของชิ้นงานที่จะพัฒนานะครับ เช่น การร่างเป็นภาพ พร้อมคำอธิบายส่วนต่างๆของชิ้นงานนะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญในกระบวนการออกแบบก็คือการคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่ หรือจัดหามาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรามีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัดนะครับ แต่ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ที่มัน เกินทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของทุนทรัพย์นะครับ หรือว่าเรื่องของเวลาที่จำกัดนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเหล่านี้ที่ เป็นข้อจำกัดในการพัฒนาเทคโนโลยี หรือว่า วิธีการแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา เป็นการวางลำดับขั้นตอนในการสร้างชิ้นงานหรือวิธีการแก้ปัญหานะครับ จากนั้น ค่อยลงมือสร้างชิ้นงาน หรือพัฒนาชิ้นงานและวิธีการตามลำดับที่วางไว้ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นว่าการที่เราจะสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะต้องมีลำดับ 1 2 3 4 อย่างไร การจะแก้ปัญหาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง จะต้องมีการวางแผน ลำดับการแก้ปัญหา 1 2 3 4 ซึ่งถ้าเราดำเนินการตามแผนที่เราดำเนินการ แผนที่เราวางไว้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรามองเห็นข้อบกพร่อง หรือว่าให้เราสามารถ พัฒนางานได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ ทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนะครับ เป็นการนำชิ้นงานหรือวิธีการทดสอบเนี่ยมา วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมาทดสอบใช้งานนะครับ หลังจากที่เราได้วางแผนแล้วก็ดำเนินการสร้างมาแล้วนะครับ แล้วก็เอาชิ้นงานนั้นหรือวิธีการแก้ปัญหานั้นๆเนี่ย มาทดสอบใช้งาน เพื่อประเมินว่า ได้ชิ้นงานหรือวิธีการให้ที่ให้ผลเนี่ยตามที่กำหนดไว้หรือไม่ ถ้าเป็นไปตามที่กำหนดนะครับ ให้หาแนวทางเพื่อปรับถ้าไม่เป็นไปตามแนวทางที่กำหนดนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามเป้าหมายของเราเนี่ย เราก็ต้องหาแนวทางเพื่อปรับปรุงชิ้นงานหรือวิธีการแก้ปัญหาของเรา แล้วจึงปรับปรุงจนบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ เรามีปัญหาที่ตั้งเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดวิธีการของเราหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็ต้องหาวิธีการปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาชิ้นหรือแก้ปัญหาหรือชิ้นงานเหล่านั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือว่าชิ้นงานนะครับ เป็นการนำรายละเอียดของชิ้นงานมานำเสนอแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบนะครับ เช่น แนวคิดในการพัฒนา ขั้นตอนการพัฒนา ความสามารถของชิ้นงานหรือว่ากระบวนการต่างๆ และข้อเสนอแนะจากข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาให้ชิ้นงานมีคุณภาพที่ดีขึ้น ซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้กันไปในส่วนของการขั้นตอนการทำโครงงานนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามีการระบุปัญหา มีการรวบรวมข้อมูลนะครับ ออกแบบวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็วางแผนดำเนินการแก้ปัญหานะครับ จากนั้นเรามาทดสอบชิ้นงานหรือว่าวิธีการที่เราคิดเอาไว้นะครับ ถ้าทดสอบแล้วมันได้ผล มันสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เราก็นำเสนอวิธีการแก้ปัญหานั้น หรือว่านำเสนอชิ้นงานนั้นๆนะครับ แต่ถ้ากรณีที่มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างที่เราต้องการนะครับ เราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าทำไมมันถึงไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขชิ้นงานหรือว่าวิธีการนั้นต่อไปนะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับ สถานการณ์ตัวอย่างในเรื่องของการใช้กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมในการแก้ปัญหานะครับ ให้เราลองดูสถานการณ์ตัวอย่างนี้นะครับ โรงงานผลิตสบู่แห่งหนึ่งนะครับ มียอดสั่งซื้อจำนวนมาก ปรากฏว่าปัญหาที่พบเนี่ยคือในขั้นตอนการบรรจุสบู่ในกล่องเนี่ย พบว่าสบู่จำนวนหนึ่งมีเฉพาะกล่องเปล่า ไม่มีสบู่บรรจุเข้าไปด้วยนะครับ เนื่องจากเครื่องจักรเนี่ยไม่ก้าวหน้าพอทำให้เกิดปัญหากับลูกค้าเป็นอย่างมาก ก็คือโรงงานผลิตสบู่แล้วปรากฏว่ากล่องสบู่เนี่ยมันว่างเปล่านะครับ ไม่มีสบู่อยู่ในนั้น เราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีนะครับเราลองเอากระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม 6 ขั้นตอนเนี่ยมาลองจับ แล้วก็มาแก้ปัญหานี้ดูกันนะครับ ระบุปัญหานะครับ ขั้นแรกระบุปัญหา ปัญหาก็คือสบู่จำนวนหนึ่งเนี่ยมีเฉพาะกล่องเปล่านะครับ ไม่มีสบู่บรรจุเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ได้อ่านมาในสถานการณ์ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในขั้นตอนที่2นะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ก็คือการที่มันไม่มีสบู่อยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีการตรวจสอบภายในกล่องสบู่นะครับ อาจจะเป็นการไม่มีการตรวจสอบโดยมนุษย์ หรือว่าไม่มีการตรวจสอบโดยใช้เครื่องจักรนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ เราจะมาออกแบบวิธีการแก้ปัญหาก็คือ ใช้วิธีการตรวจสอบน้ำหนักของกล่องสบู่นะครับ ถ้าเป็นกล่องสบู่เปล่าเนี่ยมันก็จะเบากว่ากล่องสบู่ที่มีสบู่อยู่ภายใน ขั้นตอนที่4นะครับ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหานะครับ เมื่อสบู่วิ่งผ่านสายพานมายังจุดตรวจเนี่ย สามารถใช้วิธีการชั่งน้ำหนักนะครับ ดังนี้ก็คือใช้ตราชั่งนะครับ แล้วให้สายพานหยุด เมื่อสบู่เนี่ยกล่องสบู่มาถึงตาชั่งแล้วเนี่ย ถ้า กล่องสบู่มันเบานะครับ ก็ให้สายพานหยุด แต่ถ้ากล่องสบู่มันหนักก็ให้สายพานหมุนต่อไปไหลต่อไป หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้พัดลมเป่านะครับ ถ้าเราใช้พัดลมเป่าเนี่ยก็จะ ช่วยในการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดทรัพยากรนะครับ ก็คือถ้าเป็นกล่องเปล่าเนี่ยโดนพัดลมเป่ามันก็ปลิวอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องที่มีสบู่อยู่ภายในมันก็จะหนักก็ไม่สามารถที่จะ โดนพัดลมเป่าได้นะครับ ขั้นตอนที่5นะครับ เราทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน เราก็ทำการทดสอบการใช้งานตราชั่งแล้วก็การใช้งานพัดลมเป่านะครับ ผลลัพธ์ก็คือ กล่องสบู่เปล่าเนี่ยถูกคัดแยกได้จากทั้ง2วิธีนะครับ มันสามารถถูกคัดแยกได้จากทั้ง2วิธี ทั้งการใช้ตราชั่งแล้วให้สายพานหยุดนะครับ หรือว่าการใช้พัดลมเป่าก็สามารถใช้คัดแยกได้เหมือนกัน แต่การใช้พัดลมเป่าเนี่ยประหยัดต้นทุนได้มากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ 6 ขั้นตอน ก็มีทั้งหมด 6 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือระบุปัญหา ขั้นตอนที่2ก็รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ขั้นตอนที่3คือออกแบบวิธีการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่4วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่5ทดสอบประเมินผล และปรับปรุงแก้ไขวิธีการแก้ปัญหาหรือชิ้นงาน และขั้นตอนสุดท้ายนะครับนำเสนอวิธีการแก้ปัญหา ผลการแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนั่นเองนะครับ สำหรับใน หัวข้อกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับครูมีกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ทั้งหมด 5 ข้อให้พวกเราได้ทำนะครับ แล้วก็มี กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจนะครับ ทั้งหมด 5 ข้อเช่นเดียวกัน ให้พวกเราทำแล้วก็ส่งครูได้เลยนะครับ สำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ